สวัสดีนะครับผมพามาเยี่ยมมารับชมไอ้โรงช้างนะครับของพ่อหนุ่มแฟนต้านะครับนี่ ตรงนี้ผม กำลังรอนะครับ รอพ่อหนุ่มแฟนต้าอยู่นะครับพอดีพี่สายันแกกำลังไปเอา อยู่นะครับพอดีอยู่ในป่านะครับ เลยรออยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเตรียมมาดูนะครับรอรับชมกันนะครับ ไม่ได้เจอนานแล้วนะครับสำหรับสำหรับหนุ่มพไอ้หนุ่มแฟนต้านะครับ <coughs> ที่เห็นด้านหน้านี่ก็จะเป็นทับทิมสยามนะครับทับทิมสยามกับ สุภาพครับสุภาพ สุภาพน่าจะเล็กนะครับสังเกตเลยนะครับช้างหน้าเล็กนะครับ ดูหุ่นนะครับ ทับไปแล้วนะครับ ประมาณห้าเดือนหกเดือนได้นะครับ ต้องรอรับชมนะครับห้าหกเดือนแล้วล่ะนะครับ แต่ก็น่าจะมีลุ้นนะครับเบิ่งท้องเบิ่งหยัง สังเกตตั้ง นั่งสังเกตเบิ่งนะครับตั้งนาน พอมาเทียบกับไอ้ พอมาเทียบกับไอ้ไม้ทับทิมนะครับสังเกตดู พังสุภาพนะครับ น่าจะเล็กนะครับไม่เหมือนช้างทั่วไปนะครับ ที่ใบหน้าจะใหญ่นะครับ สังเกตเลยนะครับนะ เป็นช้างที่หน้าเล็กมากๆสำหรับสุภาพนะครับ สวัสดีด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วก็ร่วมพูดคุยกันได้นะครับ จะพามาเยี่ยมมารับชมพ่อหนุ่มแฟนต้านะครับไม่ได้เจอกันโดนเติบแล้วนะครับ เออใบหน้า เล็กอีหลีครับใบหน้าเล็กๆเลย เป็นช้างที่ใบหน้าเล็กนะครับ ทุกตัวมีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับเบิ่ง ถามได้กันนะครับสอบถามได้อยากทราบอยากอะไรนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งนะครับว่าเขา อ่าสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็เข้าไปเบิ่งแล้วนะครับแต่บ่ทันได้ยกเสานะครับกำลังเชื่อมเหล็กเชื่อมหยังอยู่นะครับ ตัวไหนจะมาเนาะสองสองไอ้สองเชือกนี้นะครับ ระหว่างทับทิมกับสุภาพนะครับ โอ้พอไถออกมาดูโล่งเลยนะครับพอไถออกมาแล้วก็ดูโล่งแล้วก็ ตรงที่ผมอยู่นี่จะเป็นของพ่อหนุ่มแฟนต้านะครับที่ผมยืนอยู่ นี่เขา รู้ธรรมชาตินะครับฝนฟ้าสิตกเขารู้นะครับ สำหรับ สุภาพนะครับ พูดง่ายเป็นจ่าฝูงนะครับเป็นจ่าฝูงในในซุ้มนี้เลยนะครับ พามารับชมกัน ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณไปยัง เมื่อกี้นะครับที่สนับสนุนนะครับ แม่สุกับแม่เนียนนะครับ สนับสนุนในสมทบทุนนะครับ ร่วม สร้างนะครับ โรงช้างให้กับพ่อหนุ่ม แฟนต้าของเรานะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ถือว่า ทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะความเจ็บอย่าได้ใกล้ความไข้อย่า มาเยือนนะครับผม ตรงนี้ตรงที่ผมอยู่นี่แหละครับแต่ก่อนนะครับเขา ชนนะครับแล้วก็ถีบแล้วก็เตะแล้วก็แทงนะครับแม่นหมดเลยนะครับ ถ้าใครติดตามผมมาตลอดก็จะรู้นะครับ ว่า กระสันผมบ่ตั้งฉายาให้นะครับไอ้แฟนต้าซ่าในกกหลักนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่จิรวรรณด้วยนะครับพามาเยี่ยมมารับชมครับผม ไอ้ซุ้มพระครูบุญมานะครับพระครูบุญมาแสนดีนะครับนี่เลยนะครับตรงนี้จะมีสี่เชือกนะครับสี่เชือกด้วยกัน นี่ตาเสียนะครับตาเสียไม่เสียแล้วครับบอดน่าจะบอดสนิทไปแล้ว สำหรับ ทับทิมสยามนะครับทับทิมสยามนิสัยดีครับเข้าใกล้ได้นะครับ แต่เขาจะไม่ชอบสัตว์หรือพวกไก่พวกอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับผมสังเกตตั้งนาน <laughs> ใบหน้าแต่ละเชือกช้างนะครับใบหน้าช้างจะใหญ่นะครับไม่เหมือนสุภาพนะครับ สุภาพใบหน้าจะเล็กมากเลยนะครับ ผมเพิ่งสังเกต เพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเลยมองชัด ไปไหนแล้วเนอะ นี่ก็หลุดบ่อยเหมือนกันนะครับนี่หลุดบ่อย เก่งเหลือเกินนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพามา เยี่ยมชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเก่านะครับนี่ของเก่าเราก็จะ ทำให้เกิดประโยชน์นะครับนี่ อย่างที่บอกครับ ไอพี่สายันแกจะสร้างเจ็ดคูณเจ็ดนะครับ <coughs> ที่แรกแกจะ มาทำแบบอาหารออนไลน์ไปคิดไปคิดมาแกก็เลยไม่ทำนะครับ ก็เลยตัดสินใจ สร้างเองนะครับ ถ้าใครอยากสมทบก็ยินดีนะครับผมยินดีเป็นสะพานบุญให้นู่นมาแล้วนะครับพ่อหนุ่มแฟนต้า กำลังเดินมาแล้วครับ ดุ่มๆมาเลยนะครับอยู่ในป่าครับเพราะว่า <laughs> ไม่มีโรงนะครับโรงพังไปแล้วนะครับ ก็เลยเอาเข้าไปอยู่ในป่า ส่วนสามเชือกนี้ก็มีโรงนะครับก็ ตอนกลางวันก็อยู่ในโรงตอนกลางคืนก็ออกมา รับอากาศด้านนอกนะครับ มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ดูนะครับเห็นไหมนะครับไกลๆนู่นครับนู่นนะครับเลย อ่ากำลังเดินมาครับ นี่เลยโอ้ยไหนเนาะ แพรว่าสวัสดีนะเดี๋ยวสวัสดีจ้าหลาน หลานแพรนะครับหลานแพรนี่เลยครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ มาแล้วครับพ่อหนุ่มแฟนต้า สวัสดีสวัสดีจ้า สวีดัสสวัสดี นู่นงาใหญ่เอ้ยงาสวยนะครับหนุ่มรอหนึ่งเชือกเลยนะครับ น่าจะไปกินน้ำนะครับอาบน้ำก่อนกลับเข้ารังเข้ารังก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับอาหารก็เตรียมพร้อมอยู่นะครับตรงนี้ นะครับแต่โรงช้างของ อ่า ช่วยผ่านคุณเดียวนะ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณไปยังคุณแม่จิรวรรณมากๆนะครับยังไงผมก็จะชี้แจงให้ได้ทราบนะครับนู่นเลยนะครับนู่น นะครับยังไงก็ติดต่อ ผ่าน ไอ ดี ไลน์ ผมได้เลยนะครับใครที่อยากจะให้ผมเป็นสะพานบุญนะครับนู่นนะครับ ขอบคุณคุณแม่จิรวรรณมากๆครับผม งานบวชนาคช้างจะมีไหมนะนะน่าจะไม่มี น่าจะไม่มีเพราะว่า ด้วยโรค ดูอาบน้ำดูนะครับพ่อหนุ่ม พามาเยี่ยมมารับชมครับนี่ นี่เลยใบหน้าเล็กมากครับใบหน้าเล็กมากเลย ไม่เหมือนช้าง อ่าที่ผมเคยเห็นทั่วไปนะครับใบหน้าจะเล็กมากสำหรับ อ่าแม่สุภาพครับผมนี่ นี่เลยนะครับ ตัวนี้มีสี่เชือกครับนี่ นี่ก็จะสายตานะครับ โอ้แสงย้อนนะครับแมวภาพไม่สวยครับต้องขอโทษที ด้านนี้ดีกว่า นะครับ นี่เลยนะครับตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่นอนเขา ตอนกลางคืนนะครับ แต่ตรงนั้นก็จะทำเป็นกลางวันนะครับ ทำเป็นกลางวัน เย็นๆพ่อควานแม่ควานก็ทำความสะอาดครับเป็นชีวิตประจำวันนะครับ พ่อหนุ่มแฟนต้าก็ นู่นนะครับ นู่นก็ใบใบหูลังการนะครับอีกหนึ่งเชือกนะครับจะเป็น ส้มโอนะครับ นะครับหนึ่งเชือก ซุ้มนี้ผมก็ มาเล่นประจำนะครับแต่ก่อนผมก็จะมาเล่นมาคุกคีประจำนะครับ ตาเสียนะครับนี่แต่นิสัยดีครับเชือกนี้นิสัยดี นะครับ เพราะว่า เวลาพ่อควานไม่อยู่หรือยังไงผมก็เคยช่วยนะครับช่วยเอาออกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เขาจะ ไม่ถูกกันกับตัวนี้นะครับตัวนี้จะไม่ถูกกันกับ <laughs> ตัวนี้นะครับเพราะว่าเขาเคย ทำร้ายกันนะครับก็เลยไม่ถูกกันนะครับ อุ้ย เน็ตหลุดซื้อ อุ้ยโทษทีนะครับเน็ตหลุด โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้ไฟดับด้วยนะครับวันนี้ อยู่ที่บ้านนะครับไฟดับด้วยไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งเชือกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ เข้าใกล้ <laughs> ก็ระวังนิดนึงนะครับเน็ตหลุดครับเมื่อกี้เน็ตหลุดครับ ใบหูอลังการนะครับ อ่าส้มโอนะครับ พังส้มโอ นี่ครับหนุ่มหล่อของเรานะครับไปอยู่ในป่ามานะครับนี่ หนุ่มหล่อของเราไปอยู่ในป่ามา
แดงโล่เลย
แดงโล่เลย <laughs> เพราะว่า เพราะว่าแถวนี้นะครับจะเป็น ดินนะครับแดงนะครับ ภาพก็ก็ อ่าแสงย้อนนิดนึงนะครับ งานนี้สวยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อหิวหิวหิว
หยามยังพี่ตัวนั้น
อย่าอายังมัน อย่าคือใบเขาน่ะล่ะ
มันเอ้ย มันเขาเอิ่นเขาเอิ่นหยาอย่างเนาะ ถ้าว่า
สีม่วงถอย
แมนบ่ มันคือบ่เห็นเป็นสีม่วง
โลนะมันเงินตัดสีม่วงอ่ะ
เอ้าอีหลีเลย คือบ่เห็นเป็นในสีม่วงเมื่อกี้
ไม่
แม่น่ะถอยแล้ว
ปรับวงยานว่ะปรับอ่ะ
นี่แหละครับพามาเยี่ยมมารับชมนะครับนี่ พ่อหนุ่มแฟนต้า
ก็ร้อยหนึ่งนะครับ
<laughs>
ใครมีหนูครับ
เน็ตหลุดเฉยนะครับเมื่อกี้หมุนติ้วๆเลยนะครับ เอาอีก เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับตรงนี้เน็ตหลุดนะ นี่นะครับหนุ่มรอหนึ่งเชือก งาสวยนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านหน้านะครับ ใจเย็นนะจ๊ะทั้งสองฝั่งเลย อยู่สื่อ สวัสดีจ้าคุณเดียวสะพานบุญสวัสดีครับผมสวัสดีอ่าคุณประดาด้วยนะครับเนาะ พามารับชมนี่แหละครับ
ลังมาฮอด
พ่อหนุ่ม รูปงาม นามแฟนต้านะครับเนี่ย ดูงาครับงาสวยนะครับ เล่น พ่อหนุ่มแฟนต้าซ่าในกกหลักนะครับเนี่ยซ่าจนไม่มีบ้านอยู่ครับ ตอนนี้ตอนนี้ยังโอนไม่ได้ถ้าโอนเสร็จจะส่งทางไลน์นะครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะ อ่า เป็นธุระให้นะครับต้องขอขอบคุณคุณแม่จิรวรรณมากๆนะครับที่สนับสนุน สมทบทุนนะครับร่วมสร้าง ไอ้โรงช้างให้กับไอ้หนุ่มแฟนต้านะครับ ผม ขอบคุณมากๆนะครับ พูดช้ากลัวกลัวผิดนะครับพูดช้ากลัวผิด <laughs> เดี๋ยวเป็นช้างเชือกอื่นอีกยุ่งไปอีกนะครับผม ผมว่าเยอะนะครับ ช้างเยอะผมก็จำ
เขียวนั่นล่ะ
ฮะ
บอกให้ให้ให้ลูกสาวเขาฉีดให้นะ
บอก
ควานสำรอง
อ๋ออนุโมทนาบุญค่ะคุณจิรวรรณครับผม ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับคุณแม่จิรวรรณมากๆนะครับ
เอาฉีดแล้วล่ะ
ที่ดับโป๊ะเลย
สนับสนุนมาให้กับพ่อหนุ่มแฟนต้านะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เมื่อวานเมื่อวานก็ไป บ้านพ่อใหญ่สีดอคำแสนมานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่บ้านนะครับ เพราะว่า ตาอิม ทำบ้านให้กับ ยายอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ดูครับ ถูถูจนนะครับ ตอนกลางคืนก็จะเอาออกมาตรงนี้นะครับ เพราะว่า จะสับเปลี่ยนกันนะครับ ก็สับเปลี่ยนแบบ ทำความสะอาดนะครับ เพื่อกำจัดฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับนี่ ดูต้นไม้นะครับ จะหักแล้วครับ ไม่หัก ตายนะครับ แต่ ไม่หักนะครับ นี่ ถ้ายิ้มสวยก็มานะครับ สำหรับ ส้มโอนะครับส้มโอใบหูอลังการนะครับ ใบหูอลังการงานสร้าง
เอาเป่าหน้าไม่
ดูครับ
ให้ให้ให้ เอฟ เค ซีเบิ้งในเบิ้งเป็นตาอาจงนั่นล่ะ
อ๋อ เอ้าทำอะไร อ่าดูน้ำให้นี่หน่อย
เอาตักเอา ตัก
เป่าเร็ว นี่ก็ สามารถโชว์ได้นะครับ อีกหนึ่งเชือกเลยนะครับ
เป่าสูงเป่าเร็ว เป่าสูง
นี่ นะครับ
ตักเป่า
เออนะครับ
สูง
นี่นะครับร่มเย็นนะครับ
รอบไหม
ขอให้ทุกท่านร่มเย็นนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ
สูงเออขอให้สุขภาพแข็งแรงสูง
นี่
ขอบคุณครับสวยลูกสวัสดีครับ
นี่ นี่นะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวเขาไปดู นะครับ โอ้โห อาบน้ำมาอย่างหล่อเลยครับ หุ่นหนาตึบเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วย นี่ครับ ตอนกลางวันนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ออกไปด้านนอกนะครับ โรงช้างตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับนู่นนะครับนู่นเดี๋ยวสักครู่จะพาไปรับชมนะครับนี่ตรงนี้เดี๋ยวพาไปเล่นกับ พ่อหนุ่มแฟนต้าก่อนนะครับ ยาวๆกันไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ แต่ก่อนก็ผมมาประจำนะครับ ตรงนี้ <laughs> มาประจำแต่เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกแล้วครับพ่อหนุ่มแฟนต้าซ่าในกกหลักนะครับ ก็พังมาเยอะแล้วนะครับ สำหรับ อะไรที่อยู่ใกล้กับเขานะครับ เวลาควานไม่อยู่นะครับ หุ่นสวยครับ หุ่นสวยงาสวยด้วยนะครับ อันนี้ไม่สนใจหรอกครับเพราะว่าเขาน่าจะหิวนะครับ
หิวแล้ว
นะครับ เขาน่าจะไม่สนหรอกนะครับดู ไม่สนพยายามหันหน้าหนีด้วยซ้ำนะครับ <laughs> พยายามหันหน้าหนีด้วยซ้ำเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวพาไปทัวร์พาไปรับชมนะครับว่าเขาสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับให้พี่ควานทำธุระเสร็จก่อนนะครับผม ทำธุระเสร็จ สักนิดนึงนะครับ ภาพอาจจะไม่สวยยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า มาฝั่งนี้ภาพจะมืดนะครับ หลายๆครั้งที่เข้ามานะครับ หนุ่มรอน
ฐานะยก
อายุกี่ปีแล้วพี่ตัวนี้
อายุเท่าสิบปีแล้วได้
สิบปีนะครับจะสิบปีแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับให้กับอ่า โรงช้างพ่อหนุ่มแฟนต้านะครับ มากๆนะครับที่แรกก็จะจัดทำอะไรนะ อาหารออนไลน์นะครับคิดไปคิดมานะครับก็พี่แกไม่ขอทำดีกว่านะครับผม ดูนะครับแต่ละเชือกนะครับ ตอนกลาง คืนนะครับก็จะอาศัยกันอยู่ตรงนี้นะครับตอนกลางคืน นี่เลยนะครับตอนกลางคืน โอ้ยมาตรงนี้เองเน็ตหลุดลืมไป เมื่อกี้มาตรงนี้เองเน็ตหลุด เสร็จยังครับ ไปพาไปรับชมไอ้โรงสั่งหน่อย
ครับผมเนาะ ไม่ได้กินแล้วบ่สนใจไผดอก
อืม
นี้เดี๋ยวนี้มันนิสัยเปลี่ยนให้
อืม บ่นี่ได้กินมาสนใจเลย
บ่
นะครับนี่แหละครับหนุ่มแฟนต้าแต่ก่อนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเจ็ด เจ็ดคูณเจ็ดตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปรับชมไปครับ นี่ก็จะเป็นทับทีมนิสัยดีเหลือเกินนะครับเนี่ย พยายามจะขอควานนะครับเนี่ย หิวหิวกินแน่กินแน่ <laughs> ดูว่าอะไรครับ โอ้ยฝั่งนี้เป็นยังไงเนาะภาพมืดไหม
เสามันเหลือสองอัน
ตรงนี้เหรอ เหลือหรือเอามาใหม่
เหลือ
บ่ อ๋อนี่เลยนะครับ โครงสร้างของ พ่อหนุ่มแฟนต้า ได้เลิกวันไหนครับนี่
ท่านรู้ได้หน้าหลัง
บ่
ครับ
นี่นี่ครับ
สร้างกำลังเชื่อม
อืม
แบบเฮ็ดมามาตรฐานนั้นได้ล่ะนี่เฮ็ดแบบมาตรฐานเลย
อ๋อ
ฮะ เริ่มมื้อเก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้าหน้ามื้อล่ะ
อ๋อพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า
ครับ
ผมคือสิมาบ่ทันเด้อ
หรือว่าเป็นยังไง
ครับ นี่ครับก็ สามารถทักท้วงติงกันได้ครับเป็นแบบใดนะครับ นี่เลยนะครับ
เดี๋ยวไปยัง
นี่เลยนะครับพามารับชม
ไม่ได้มันเห็นรอยอยู่
สูงสูง
ไม่เห็น
สูงเท่าไหร่นี่
อะไรครับผม
สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ความสูงคนตอนนี้สี่เมตรห้าสิบ
สี่เมตรห้าสิบ
จากพื้นดินครับผม
อ๋อครับสี่เมตรห้าสิบ นะครับ
ปลายมันสี่เมตรยี่สิบ ช่วยถ่ายตรงตรงถ่ายครับ
อืม
ถ่ายท้ายมันอ่ะ ด้านหลังสี่เมตรสี่เมตรยี่
อืมก็
หน้าสี่เมตรห้า
มีถักเหล็กเนาะถือว่าคงแข็งแรงนะครับผมว่านะถักมีถักด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมมารับชมนะครับเสาปูนหรือเสาเหล็กครับเดี๋ยวเสาปูนครับผม
เสาปูนหมดเลยครับ
อ่าเสาปูนครับ
เสาปูนเสริมก็เสาเหล็กครับ
อ๋อเสาปูนเสริมต่อเสาเหล็ก นะครับ ก็รอติดตามรับชมดูนะครับ หกเสานะครับ พรุ่งนี้ได้เลิกยามนะครับพรุ่งนี้จะยกเก้าโมงนะครับ คงจะ มาไม่ได้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะเก็บอัปเดตให้ได้รับทราบนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผู้ที่สนับเข้ามาณตรงนี้มากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โอเค นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ
น่ารักน่ารัก นี่นี่นี่เราเอาถังมา เอามา
โอ้ นี่แหละครับพามารับชมไอ้โรงช้างนะครับกับพ่อหนุ่มแฟนต้านะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้รับไอ้รับทราบแล้วก็รับชมเรื่อยๆนะครับผม ต้องสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยัง คุณแม่สุกับแม่เนียนแล้วก็คุณแม่จิรวรรณมากๆนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะมาประสานงานนะครับให้นะครับ ขอให้ทุกท่าน นะครับทุกๆคนนะครับที่เขามารับชมกันดีนะครับ ทุกๆท่าน เอฟ ซี ผมหรือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ผมก็ดีนะครับขอให้มี ความสุขความเจริญนะครับขอให้อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ ทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะครับเป็น ให้เขาได้ อยู่อาศัยนะครับขอให้มีแต่ความ สุขความเจริญนะครับโอเคครับมื้อนี้ก็ได้ลำลากันไปเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยว วันหน้านะครับจะพามารับชมใหม่นะครับผมเดี๋ยวต้องรอติดตามกันเรื่อยๆนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีแล้วก็ขอให้ พระคุ้มครองนะครับทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ